ผมได้รับมอบหมายมาจากพระอาจารย์วัดคลองตันครับ ท่านได้มอบหมายว่าในเรื่อง ในการเสื่อมเสียศาสนาเสื่อมเสียวัด มันมีกลุ่มมิจฉาชีพ เอาชื่อวัดไปแอบอ้างครับ ไปหลอกเงินชาวบ้าน ว่าพระวัดคลองตันป่วยต้องการหาเงินไปรักษาตัว แต่นโยบายของที่วัดคลองตัน ไม่ได้มีให้ทำแบบนี้ เป็นกลุ่มมิจฉาชีพที่ออกมาหากิน ใน อำเภอกำแพงแสนของเรา วันนี้ผมมีหนังสือจากวัดคลองตัน ได้รับมอบมามาจาก พระอาจารย์วัดคลองตัน ได้ให้มายื่นหนังสือ ต่อเจ้าที่ตำรวจเพื่อลงบันทึกประจำวัน ให้เจ้าที่ช่วย ดูแลและตามจับกลุ่มมิจฉาชีพกลุ่มนี้ครับ ได้มาแอบอ้างว่าเป็นพระวัดคลองตัน ตัวแอบอ้างว่า ตัวเองเป็น อาพาธป่วย ไม่มีเงินรักษาตัว ก็ออกมาเรียอะไรยเป็นขบวนการครับผมว่าเพราะว่า จาก ฟังจากที่อาจารย์เล่าแล้ว อำเภอกำแสงของเรา โดนกลุ่มมิจฉาชีพกลุ่มนี้ที่ไปแอบอ้างวัดคลองตันนี้หลายรายครับ
ทรายละเอียดที่นี่แพงนะที่นู่นถูกเพราะที่นู่นทรายหยาบไงเป็นทรายน้ำโขง อ๋อ
ก็มีรถขับเข้ามาทะเบียนกไก่มม้าหนึ่งหกหกเก้าสุพรรณบุรีค่ะ เข้ามาแล้วก็มี มีมีเป็น ผู้ชายค่ะมาสองคน แล้วก็มีพระที่มีอายุหน่อยเข้ามาหนึ่งคน แล้วก็บอกว่ามาปรึกษา ปัญหาส่วนตัว ว่าแบบจะขอเหมือนขอเหมือนไปรักษา เออรักษาที่ท่านไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฟังเขาก็มีเหตุมีผลก็เลยทำบุญไป เป็นการส่วนตัวให้เขาไปค่ะ แต่พอมาสอบถามผู้ใหญ่บ้านใกล้ใกล้พื้นที่วัดที่ พระท่านท่านแจ้งมาวัดคลองตันอ่ะพอเช็คสอบถามแล้วมัน ข้อมูลไม่ตรงพระรูปนี้ก็คือไม่ได้มาจากวัดคลองตันจริงแล้วก็เลยทราบว่าว่าท่านอ่ะเออไม่ใช่ข้อมูลจริงที่เข้ามาที่เราอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทราบว่าน่าจะโดน โดนเป็นกลุ่มมิจฉาชีพหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับแล้วได้ร่วมทำบุญไปเท่าไหร่ครับ
อืม ทำบุญไปสองพันบาท จ้ะ
ได้สอบถามผู้ใหญ่ แล้วผู้ใหญ่ได้ได้เล่าอะไรฟังไหมครับ
อ่าผู้ใหญ่ก็เล่าว่าไม่มีพระลูกวัดตรงนี้จริง แล้วเจ้าอาวาสวัดวัดคลองตันอ่ะ ก็ไม่เคยให้พระออกมาทำอะไรในทำนองนี้ เราก็เลยทราบว่า เออไม่ใช่พระที่วัดนั้นจริงที่เข้ามา ประมาณเนี้ยค่ะ ก็ฝากร้านค้าหรือบางบ้านที่มีกลุ่ม กลุ่มคนเหล่านี้เข้าไป อาจจะเป็นคนละกลุ่มหรือกลุ่มเดิม ถ้าเข้ามาในทำนองนายทนอมเรี่ยไรขอทำบุญหรือว่าขอทำบุญรักษาโรคส่วนตัวอะไรเงี้ย ก็อย่าเพิ่งไปหลงเชื่อ ให้สอบถามกับชาวบ้าน ให้สอบถามกับผู้นำชุมชนหรือผู้ใหญ่บ้านก่อน อย่างกรณีเนี้ยก็คือเขายกตัวอย่างวัดคลองตันอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่าเพิ่งไปหลงเชื่อให้สอบถาม ให้ถามผู้ใหญ่บ้านหรือคนรู้จักก่อนว่ามีข้อมูลจริงไหม เพราะว่าส่วนมากตอนเนี้ยการทำบุญเหล่านี้จะไม่มีออกมาในเคสนี้แล้ว เพราะเราสามารถเข้าถึงวัดได้โดยตรง ก็ฝากหลายๆคนช่วยกันดูด้วยนะคะ